ฮัลโหล
Hi.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยว
Wo?
เรานะคะจะไปเดินออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะคะ ก็อยู่แถวแถวบ้านนี่แหละเนาะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้อุณหภูมินะ เมื่อวานเขาบอกว่าติดลบ สององศานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะประมาณ ศูนย์หรือหนึ่งองศานะ คือมือหนาวเย็นหมดแล้ว เย็นเนาะ หนาวเนาะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ เงี้ย <laughs> ดู อันนี้ข้างหลังนะคะ คือโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์โปรเตสแตนต์นะคะ ที่เมืองนี้จะมีสองโบสถ์นะ โบสถ์คาทอลิก แล้วก็โปรเตสแตนต์ ช่วยหมอย ดูนับถือศาสนาอะไร คาทอลิกแล้วแค่โปรเตสแตนต์ดู ฮะ
Ha?
Du bist Katholik oder
Ja, ja, ich bin katholisch.
Protestant?
Nein, katholisch.
Protestant
Nein, katholisch.
Protestant คาทอลิก โอเค ไป เราไปเดินกันค่ะ ตอนนี้มาอยู่แถวบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ บ้านพ่อบ้านแม่จะอยู่ใกล้ๆโบสถ์ นี่บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ตรงนู้น โอเค เรามาทางนี้ นี่คือบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ จะอยู่เป็น Wohnung คืออพาร์ตเมนต์ห้องชุดนะคะ อยู่แถวเนี้ย ไม่บอกนะว่าหลังไหนตึกไหน เดี๋ยวผัวด่า อ่ะ แซนดี้มาทำอะไร ฮัลโหล
Ja.
ฮัลโหล แมวเจ้า
Ja.
มีเคล็ดด้วย บ๊ายบาย แมว <laughs>
Also wo?
ตรงไปค่ะ
Da zu meiner Kirche.
<laughs> ไปอีกโบสถ์หนึ่งนะ โบสถ์คาทอลิกนะ เดี๋ยวเราจะไป pray to God Wir gehen in
Aha.
ja, gehen in Kirche heute Sonntag
Oh, ja, ja, erster Advent.
Erst Advent
Erste Kirche.
อันนี้คือโรงเรียนมัธยมนะคะ ที่อาบอนจะมีสามที่ มัธยมก็คือถึงมสาม เมืองที่เราอยู่จะมีทั้งหมดสามที่ด้วยกัน สามโรงเรียน พูดผิด ก็คือเด็กคนไหนบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนไหนก็ไปโรงเรียนนั้น เพื่อที่จะได้ไปกลับบ้านพักทานอาหารกลางวันได้สะดวกนะคะ ก็ทางเขตเขาก็จะจัดให้ ตรงนี้โบสถ์ที่เห็นข้างหน้าคือโบสถ์คาทอลิกค่ะ เป็นโบสถ์ของครอบครัวนะคะ เรานับถือคาทอลิก รอไหมอะ รอ กลัวหลงเหรอ รอทำไม
Was sagst du?
Du warten mir
Nein.
warten du mich
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
Langsam.
Never give up อันนี้คือ Schloss นะคะ ก็เรียก Schloss ก็แปลว่าปราสาท ปราสาทของเมืองที่เราอยู่ ก็ถึงแล้วโบสถ์ อ่ะปะ เข้าโบสถ์ไหม <laughs> ไม่เข้า <laughs> เป็นพวกนอกรีตนะคะ นับถือ
Okay.
ศาสนาคริสต์อาเบอร์ไม่เคยเข้าโบสถ์นะคะ
Ja.
<laughs> อุ้ยมีดอกไม้อยู่ด้วยอ่ะ
Bye.
จ๋วย ผ่านโบสถ์แล้วอ่ะ ร้อนๆหนาวๆไหม ข้างหลังเป็น Schloss เป็นเมืองเก่านะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นทะเลสาบ เดินเล่นตอนเช้านะคะ อากาศสดชื่น วันนี้พูดมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อวานเมา <laughs> อุ้ย กี่โมง
Äh, elf Uhr.
สิบเอ็ดโมงนะตอนนี้นะคะ ระฆังจะตีบอกนาฬิกานะคะ ทุกๆชั่วโมงนะคะ อ่ะถึงละ นี่ คือทะเลสาบโบเดนเซ โอ้ my god หนาว แห้งแล้งเงียบเหงา ไม่เหมือนหน้าร้อน แกเบล ไปเดินลงไปเลย ห้ามพัก <laughs> ไม่มีคนเลย หน้าหนาวก็จะเงียบแบบนี้แหละค่ะ ไม่เหมือนหน้าร้อนก็จะมีแบบ เรือจอดคนมาเดินเล่นหน้าหนาวก็จะเงียบเหงา เดินต่อค่ะ
Ja, ganz lieb.
<laughs> มือสั่น ช่วงนี้นะคะก็จะพาคุณสามีเนาะลดน้ำหนักค่ะเพื่อนๆ ก็คือน้ำหนักเกินเนาะเราก็จะพากันเดินออกกำลังกายนะคะ ทุกวันเนาะอย่างต่ำก็วันละสามกิโลค่ะ บางวันล่อไปเจ็ดกิโลค่ะ ก็เดินมาประมาณสามอาทิตย์แล้วเนาะน้ำหนักก็ยุบลงไปแค่ สองสามกิโลแค่นั้น แต่ว่าก็สุขภาพดีขึ้น เราก็จะเดินกันต่อไป วนตรงนี้หรือว่าตรงไป
Wie du willst.
เล็ก เอ้า
Du bist Chef.
อีกแหละ ชอบให้เอ็นใจลุงชอบให้ตัดสินใจ
<laughs>
แล้วเดินตรงมาแล้ว ตรงมาแล้ว ก็สิ
Grüezi.
โอเค ไป เดินกันต่อ นกเยอะเลย So viele Vögel in im See im See. Hallo du. เอ้า เดินไปไหน Hoppla hoppla. โอเค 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 Wie heiß ich bin?
Du bist Wednesday.
Ja, Wednesday.
Heute bist du Wednesday.
เมื่อวาน gestern Wednesday
Morgen bist du Monday.
คือตอนนี้ติดซีรีส์นะคะ ชื่อเรื่อง Wednesday เนาะ The Mad
Und übermorgen bist du Lisa.
ลิซ่า โอเค พอแล้วอายเขา
Nein.
พอแล้ว
สมน้ำหน้า
แค่ลูก
Lisa, Wednesday, Monday.
แม่ พอ พอแล้วสู้
Ja, so schön.
จะไว้ไหนแล้วนะ
Nein, so ist besser als vorhin.
<laughs> ดูแข่งอ่ะ
Du wirst schauen.
ฮะ
อันนี้สวยมากๆ
สวย
Von hier. Und du?
ฮัลโหลดูชนเฮีย
Hi.
เดิน ระวังเดี๋ยวตกนะ อู้อันนี้รูอะไร
Loch.
รูกระรอกเหรอ
Ja.
ไอเคิลเลยเหรอ
Ja, hier war Vogelnest.
เออเฮ้ยน่ารัก มีนกไหมอ่ะ
Nein.
ไม่มีไปแล้ว
Ja, schon lange. Wow.
เอาเลยตรงนี้เป็นเขตเฉพาะจักรยานนะคะ วิ่งได้ ห้ามรถใหญ่วิ่งนะ เป็นเขต เป็นเขตจักรยาน When I wonder could it be When I was dreaming was you baby you were dreaming of me Hello
Huh? Hi.
<laughs> Call me Casey Call me bye อันนี้เป็นทะเลสาบเล็กๆนะคะ เวลาหนาวจัดก็จะเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เราสามารถมาเล่นไอซ์สเก็ตตรงนี้ได้นะ แต่ว่ายังไม่หนาว โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็เดินออกกำลังกายให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ จะไปบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ ซึ่งวันนี้แม่ทำขนมเค้กที่เราชอบนะคะ ไว้ให้กินเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่บ้านพ่อบ้านแม่เลยนะคะ เพื่อนๆ เจอกันที่บ้านพ่อบ้านแม่ค่ะ
Tresor ist wieder falsch richtig. Oh nein.
Weißt du schon, nein?
Das ist ja der Video gemacht.
Ja.
Ja.
Und ja, der, der.
ตอนนี้มาบ้าน คุณย่านะ
Oh, die Vögel sind draussen am Fressen.
คะ แม่ทำเค้กของโปรด ให้ค่ะ
Sie hat ein Video gemacht und der habe ich selber noch gemacht.
Schuld.
เมียวเมียว
Und sie haben mir auch wieder so.
มาบ้านย่าเราจะได้กินขนมอร่อยๆ เพราะคุณย่าชอบทำให้กินนะคะ เมียวเมียว
Nein, das geht da durch. Das ist die, die pumpt.
Ja, die, die pumpen, gehen raus.
Der Pumpe geht raus.
Das mein Lieblingskuchen.
Ja?
Auch Tiere gehen raus.
Da geht so Pumpe raus.
Ich kann nicht selber machen.
Der, der pumpt,
Ich will nicht so viel
Hä?
Ich
geht raus.
haben.
kann nicht selber machen.
Doch, das kannst du.
Ich will nicht so viel
Nein.
Er ist nicht schwer.
haben.
Ich schon probieren, aber
Das kannst du machen.
Und das helle Blut ist in
aber nicht
Du musst dir mal helfen.
der, der Ferien.
nicht nicht gut nicht gut wie du machen.
So einen einfachen Kuchen wie das ist, gibt's gar nicht.
Weiss, wenn das Blut hell ist.
So, der Cake geht nicht.
Er hat kein helles Blut, sie sind nur blaues und rotes.
Blaues und Rotes.
Mhm.
Ah, der gute in dem Fall das Rote.
Gott, Daddy, bist du ein zäher Sieg heute.
Rote.